มา แพ้แล้วมึง รอบนี้แพ้คาบ้านเลย มึงจะยังไงดีเฮ้ยไอ้เหม่ง นัดนี้ได้เล่นในบ้าน มึงยังกล้าแพ้กับแมนยูที่เป็นทีมเยือน มึงเคยนึกถึงจิตใจพวกกูที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลบ้างไหมวะ มึงรู้ป่ะเมื่อคืนกูนอนไม่หลับทั้งคืนอ่ะ กูนอนตาแข็งค้าง เมียกูตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก ลุกขึ้นมามันเห็นกูตาขาวเหลือกอยู่ เมียกูนึกว่ากูตายเขย่าตัวกูใหญ่เลย มึงเห็นไหมว่าฟอร์มการเล่นของทีมเราอ่ะย่ำแย่ขนาดนี้ มันส่งผลต่อพวกกูที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชาวไทยมากน้อยแค่ไหน มึงดูตัวป่ะไอ้เหม่ง ฮะ ไหนมึงตอบกูหน่อยสิ ก่อนเกม สิบเอ็ด ตัวจริง แบ็กซ้ายมีลอสเคอร์เคสอีกแล้ว ทั้งเกม กูเห็นมันประสานงานกับโคดี้กักโปแค่จังหวะเดียว ทำไมวะ เกมแบบนี้ได้เล่นในบ้าน ทีมต้องการเกมรุก ทางกราบซ้ายและกราบขวา ทำไมมึงไม่ใช้โรโบ กูด่ามึงไปตั้งแต่เมื่อคลิปที่แล้วแล้ว มึงแหกตาดูบ้างไหมเหม่ง ทั้งเกมอ่ะโคดี้กักโปกับมิลอสเคอร์เคสอ่ะ มันเล่นเข้าขากันกี่จังหวะ ถ้ามึงให้โรโบ ลงสนามในเกมนี้ เกมรุกทางฝั่งซ้ายมึงจะดีกว่านี้ สร้างความอันตรายให้กับแมนยูได้มากกว่านี้ คือกูไม่ได้เก่งหรอกเม่ง แต่กูดูบอลเป็น พวกกูดูบอลเป็น ก็มึงดื้อไง มึงดื้อที่จะใช้แบ็กซ้ายความเร็วสูง แต่องค์ประกอบในทีมมันยังไม่พร้อม แล้วเป็นยังไง ผลลัพธ์ ก็อย่างที่เห็น มึงรู้ป่ะ This is Anfield อ่ะ เขาให้คะแนนมิลอสเคอร์เคสมันเท่าไหร่ สามเต็มสิบ น้องมาได้คะแนนสามเต็มสิบ สภาพกูไม่โทษมิลอสเคอร์เคสหรอก ที่มันให้คะแนนน้อยเนี่ย ความสามารถมันได้แค่นี้ กูโทษมึงแหละ ไอ้สล็อต ไอ้เมง ไอ้ควาย แค่นี้มึงคิดไม่ได้ แทนที่จะแก้ไขปัญหาแบ็กซ้าย มึงเอาโรโบลงมาก่อนก็ได้ พอครึ่งหลัง นักเตะแมนยูเริ่มหมดแรง มึงค่อยเอาน้องมันลงมาก็ได้ มันไม่ตายหรอกมั้งเมง ไอชิบหาย ประตูที่โดนไบอันเอบูโมยิงขึ้นนำหนึ่งศูนย์กูเข้าใจได้ เพราะว่าทีมมันเสียสมาธิ นักเตะมันคิดว่าผู้ตัดสินจะเป่าแต่ผู้ตัดสินมันไม่เป่าไอ้ผู้ตัดสินหามันก็ไม่ยอมเป่าทั้งทั้งที่ตามกฎแล้วตาม ตามวิจารณญาณแล้วถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บที่ศีรษะผู้ตัดสินต้องเป่าหยุดเกมแต่นี่เสือกไม่เป่ากูจะเปลี่ยนชื่อมึงแล้วนะไมเคิลโอลิเวอร์พูเป็นไมเคิลโอลิเวอร์แมนยูเฮีย แต่ช่างมัน โดนประตูขึ้นนำตั้งแต่สองนาทีแรกยังมีเวลาตั้งเยอะแยะ แต่กูไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่ะเกมเนี้ย ทำไมมึงขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นช้าจังวะทำไมที่เกมกันก่อนพักครึ่งมึงเปลี่ยนแล้ว ทำไมเกมเนี้ยมึงต้องรอจนถึงนาทีที่หกสิบสองมึงถึงจะเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงสนามมา ทำไมวะทำไมช่วงเนี้ยการตัดสินใจของมึงอะ ถึงได้ขัดใจพวกกูจังมึงเกลียดพวกกูเหรอ ฮะเม่ง กูไปทำอะไรให้มึงวะสล็อตมึงถึงได้เกลียดกูมึงทำมึงถึงได้ทำกับพวกกูแบบเนี้ยมึงช่วยตอบกูหน่อยสิ กว่าจะเปลี่ยนเอาตัวสำรองลงสนามมาได้ นาทีที่หกสิบสองมึงรออะไรอยู่ เกมแบบนี้ ทีมมันต้องการประตูตีเสมออย่างรวดเร็ว ในเมื่อผู้เล่นที่อยู่ในสนามมันมันไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้มึงต้องขยับตั้งแต่ช่วงพักครึ่งแล้ว โอเคกูไม่ติดเลยการเปลี่ยนตัวของมึงกูรับได้ฟอเรนเวียตลงเคอร์ติสโจนลง เอกิริเก้ลงสนามมามันมีความวูบวาบ สร้างจังหวะการยิงประตูให้เห็นได้หลายครั้งแต่ว่ามึงขยับช้าไปไง มึงเปลี่ยนเอาภูเขาลงสนามมาช้าไปไง ทำไมมึงไม่เปลี่ยนภูเขาตั้งแต่ในช่วงของพักครึ่งเวลาวะ ไหนมึงตอบกูสิ แหมแล้วบทสัมภาษณ์หลังเกมทีมเราสร้างสรรค์จังหวะการเข้าทำได้ดีกว่าเราเกือบที่จะยิงเป็นเราเกือบจะยิงประตูขึ้นนำได้เราเกือบจะเป็นผู้ชนะ แต่สุดท้ายเราพลาดจังหวะสุดท้ายกันเอง กูว่านักเตะไม่ได้พลาดหรอกมึงแหละพลาดไอ้ควายการตัดสินใจของมึงผิดพลาด ผิดพลาดหลายครั้งแล้วด้วย มึงทำให้ทีมอ่ะอยู่ในสภาพแบบนี้ไงมึงทำให้ทีมอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ไง แพ้ในลีกมาสามนัดติดต่อกันเลยนะเว้ย จากที่นำอาร์เซนอลห้าคะแนน กลายเป็นตามหลังอาร์เซนอลเขาสี่คะแนน สภาพมึง แชมป์ลีกปีนี้ พวกกูอ่ะ เลิกหวังไปนานแล้ว ซีซั่นเนี้ยเล่นเฝ้าถ้วยไปเหมือนกับแฟนแมนยูเขามาแช่งชักหักกระดูกในช่องกูอ่ะ เป็ดเป็ดเล่นเฝ้าถ้วยไปซีซั่นนี้มึงไม่ต้องเอาอะไรแล้วเออเป็นจริงอย่างเขาว่าแหละกูไม่โกรธพวกเขาหรอกกูโกรธมึงแหละไอ้ควาย มึงฟังกูให้ดีนะไอ้เหม่งสล็อต มึงทำทีมล้มเหลวอะมึงก็แค่โดนปลด แล้วมึงก็จบมึงได้ค่าชดเชย จากสโมสรเพราะมึงยังอยู่ไม่ครบสัญญา แต่พวกกูไง กู กูต้องมาแบกรับสิ่งที่มึงทำอยู่ตอนนี้ไงมึงรู้ไหมในโซเชียลของเมืองไทยอ่ะกูเปิดเข้าไปอ่ะจะอัพข่าวลงในแฟนเพจกู จะอัพข่าวลงในโพสต์ในช่องกู กูต้องรีบโพสต์ข่าวแล้วกูต้องรีบออกมา กูโดนแฟนบอลแมนยูล้อมึงรู้ไหมล้อกูหนักมาก จนกูจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ยมึงเห็นใจกูบ้างไหม ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ แล้วเรื่องแท็กติกอะกูขอเถอะเวลามึงจะเอาประตูขึ้นนำเขาอะมึงมีอยู่มุกเดียวเหรอวะเอาฟานไดค์ไปขึ้นหน้าไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้า ไปค้ำเขาไว้ ทำไมวะ ทำไมมึงดูลนลานจัง มึงหน้ามืดเกินไปสล็อต แท็กติกส้นตีนแบบนี้กูไม่ได้เรียนโค้ชมากูก็คุมทีมได้ ทำไมมึงไม่เล่นแบบเดิมวะ รักษา shape ไว้ ใส่ความเข้มข้นในการ pressing เข้าไป นี่อะไรอ่ะ ขยับตำแหน่งนักเตะมั่วไปหมด แล้วเกมนี้นะทีมได้เล่นในบ้านแต่ทรงบอลเหมือนไปเยือนแมนยูอ่ะ passion นักเตะของลิเวอร์พูลเราอ่ะสู้แมนยูไม่ได้เลย ทั้งทั้งที่ได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนเดอร์คอป บอลจังหวะสองเก็บไม่ได้เลย แมนยูเก็บบอลจังหวะสองได้หมดทำไมวะ ทำไมมึงไม่ย้ำกับลูกทีมในช่วงพักครึ่งให้เก็บบอลจังหวะสองให้ดีขึ้นพวกกูที่เป็นแฟนบอลเนี่ยที่ดูที่ดูทางทีวีเนี่ย กูยังเห็นเลย บอลจังหวะสองสู้เขาไม่ได้ทำไมมึงไม่แก้ แล้วมึงอ่ะเป็นผู้จัดการทีมที่อยู่ใกล้ชิดกับนักเตะที่สุด ทำไมมึงมองไม่เห็นวะ แล้วโมซาร่า ไม่กล้า drop เขา แล้วเขาก็ฟอร์มตกแล้วเป็นไงเขาทำประโยชน์ให้กับทีมไม่ได้เลยในเกมนี้ เคียซ่าก็เหมือนกันเมื่อไหร่วะกูถามหน่อยเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มึงจะใช้งานเขาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักทีวะ ไอ้เหี้ยกูท้อวะกูบอกตรงๆมึงคุมทีมแบบนี้มึงไม่สงสารพวกกูที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลในเมืองไทยเลยอะ แล้วเคอร์ติสโจนกูขอด่าหน่อยเหอะอีกคนนึงช่วงท้ายเกมทีมตามอยู่หนึ่งต่อสองทีมต้องการประตูตีเสมอแต่มึงโดนเขาทำฟาวล์มึงเจ็บมึงลงไปนอนมึงลงไปนอนทั้งๆที่จะหมดเวลาอยู่แล้ว มึงลงไปนอนเพื่อทำไมมึงไม่ฝืนขึ้นมา แล้วให้เพื่อนร่วมทีมเตะสาดเข้าไปหน้าประตูนี่มึงนอนมึงนอนมึงนอนเจ็บจนให้นักเตะฝั่งตรงข้ามมาสะกิดกรรมการว่านักเตะยังไม่พร้อมเล่นเลยโดนเขาถ่วงเวลาอีกไอ้ควาย พ่อมึงตายไง เวลาก็เหลือน้อยแบบนั้นแล้วมึงยังมาทำแบบนี้อีก มึงอะไรของพวกมึงวะ ท้ายที่สุดแล้วเป็นไงแพ้สี่นัดติดรวมทุกรายการ กูเดินเข้าออฟฟิศไปน้องๆที่ทำงานกูชูสี่นิ้ว อันเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ บางคนที่เป็นแฟนแมนยู มันยกมือสวัสดีสวัสดีครับพี่บูครับ แล้วมันก็ไม่พูดอะไร แล้วมันก็อมยิ้มใส่กู มึงรู้ไหม น้องที่ทำงานกูทำแบบนี้กูเจ็บกว่าพวกที่มันพูดจาเยาะเย้ยกูเสียอีก นี่ไงสิ่งที่กูต้องเจอ หลังเกมที่แพ้กับแมนยูหนึ่งต่อสองมึงเห็นไหม นี่ยังไม่นับในช่องกูอีก ที่แฟนแมนยูตามเข้ามาเม้นล้อกูมึงเห็นไหม ผลงานของมึง ที่ทำทีมแบบนี้ มันส่งผลต่อสภาพกูมากน้อยแค่ไหน สภาพกูแย่มากวันนี้ดูดิ ดูดูหน้ากูดำเมี่ยม เหี้ยแล้วกูจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ยวันเนี้ย กูท้อว่ะกูท้อการทำทีมมึงว่ะไอ้เมงไอ้สล็อต